สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆ เป็นอาหารเกาหลีนะคะ นั่นก็คือบูแทจี้แกนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยกิมจินะคะ แล้วก็แฮมค่ะ แฮมนี้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมาม่าเกาหลีนะคะ สามอย่างนี้ แกงใส่รวมกันเขาเรียกบูแทจี้แกนะคะ สำหรับกิมจิถ้าจะให้ดีต้องเป็นกิมจิที่เป็นแล้วนะคะ มีรสเปรี้ยวค่ะ จะอร่อยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาพอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปค่ะ ตามด้วยแฮมนะคะ แฮมเราก็จะตัดเป็นชิ้นบางๆพอคำนะคะ ไม่ต้องใส่ทำชิ้นใหญ่นะคะ สาเหตุที่ใส่น้ำเยอะก็เพราะว่าใส่เผื่อเราใส่เส้นลงไปมันจะดูดนะคะ เส้นนี้จะดูดน้ำเกือบหมดเลยค่ะ แล้วก็มีต๊อกด้วยนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ มาม่านี้ต้มต่อประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีก็สุกแล้วนะคะ ตามด้วยใส่ต๊อกลงไปด้วยค่ะ จากนั้นก็รอประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเมื่อเส้นสุกแล้วก็ใส่กิมจิลงไปค่ะ เราจะไม่ใส่กิมจิก่อนค่ะ กิมจินี้ใส่พอดีไม่ต้องสุกมาก กรอบๆมันก็จะอร่อยนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวหวานนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีแฮมในบ้านแล้วก็กิมจิก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็มีมาม่า หนึ่งถึงสอง ซองตามจำนวนคนรับประทานค่ะ คนเกาหลีเรียกว่าบูแทจี้แกนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่คนนิยมทานกันนะคะ ตามร้านอาหารถ้าเราสั่งก็เขาก็จะทำออกมาให้ทานแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ นี่ก็เป็นอาหารที่ทำง่ายและก็อร่อยด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ